ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดง สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวสุริยะสิเข้าไปสนามงัวนะครับสิไปถามเบิ่งราคาว่างัวจะถึงหรือจะแพงเนาะครับ อ่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบตรงกับวันพุธตอนเช้าตลาดนัดโคกระบือบ้านหันเนาะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามสิไปเบิ่งน้ำกันก่อนสิไปเบิ่งน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวสุริยะนะครับเด้อไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม ไปครับพี่น้องย่างเข้าไปตลาดเนาะครับผมช่วงระยะนี้ได้ยินข่าวยินข่าวเพิ่นว่างัวขยับขึ้นมาจักหน่อยนะครับเอ่อขยับราคาขึ้นมานิดนึงนะครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะไปหาตัวยังมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผมไอ้ เจ้าได้มาบ่งัว
นี่แล้ว
ถามเจ้าครับเนี่ยจะเฝ้าไป เจ้าขายไปเนี่ย
ขายแล้ว
ท่อใดเนี่ยเจ้าขาย
ขายสามหมื่นตัวแน่
สามหมื่นกว่าแน่เนาะ
เออ
ขายแล้วตัวเนาะ
ขายแล้ว
เจ้าสั่งกระโซกกับมัน
เหลือเหลือตัวกล้วยมาท่านขาย
คุ้ยเท่าใดเด้อคุ้ยเนี่ย
กล้วย อยาก หมื่นกว่านี่ละ
หมื่นกว่าเนาะหมื่นกว่าหน่อยๆเนาะอืม อ่ะ นี่พอเจ้าอยู่ทางไหนมาขายงัว
อยู่ละเอียดพุ่นละ
เอาโซ่บานนะพอเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องเลาะไปเบิ้งอ่าตัวต่อไปครับ นี่เพิ่นขายแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ป้าพี่น้องยามไปเบิ้งน้ำกันครับผมป้า
คนครับพวก
อีพอเจ้าจะจงไปส่งเขาติ ได้ขายแล้วตินี่เท่าใดนี่
สองหมื่นกว่าแม่นี่
สองหมื่นกว่าแม่ลูกให้แม่เดียว แม่เดียวสองหมื่นกว่า ลูกเท่าใดลูก โอ้หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยลูกอ่ะครับป้าป้าเขายังรอไปพี่น้องหลายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
มันเป็นค่าเท่าใดล่ะงัวแม่ลูก
เบิดไปงัวเจ้าโอ้เอาพอกัน ป้าครับพี่น้องเขา คนกำลังสิซื้อกำลังขายกันครับผม นี่ครับงัวนี่เบิ่งยางงัวนี่ซะก่อน เนี่ยอ้ายสวัสดีทั้งสองเด้ออ้ายเป็นงัวพ่อได้อ้าย โอ้จากก็เจ้าห้องทะเลถามจะคำนี่
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันเนาะเดี๋ยวจังค่อยสิพ่อเจ้าของเจ้าของเนาะ พากันมาซื้อมาขายกันหมดนี่ โศกหมานเด้อแสงของของเจ้า ถามมึงจะคำแน่อ้ายซาโลเลนี่เท่าใดครับซาโลเลตัวนี้
ตัวนี้เศร้าหาจ้ะ
เศร้าหาแม่นของเจ้าบ่นี่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เท่าใดครับนี่
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกัน
เศร้าหาตัวนั้นเด้บ่นี่
ตัวนั้นสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าอยู่ทางไหนนอมาขายงัวถามจะคำแน่
ห้วยเม็กจ้ะ
บ้านเมฆไสนอ บ้านเมฆจังหวัดใด
ห้วยเม็กกาฬสินธุ์
โอ้ห้วยเมฆกาฬสินธุ์เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ เอาเอาจังสี่ซะอ้ายฝากเบอร์ให้เนี่ย ฝาก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าสี่จ้ะ
ศูนย์แปดเก้าสี่จากห้อยทางห้วยเมฆเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งสมป้าครับพี่มาพอนายห้อยคนสวยกับนายห้อยคนรออยู่ทางห้วยเมฆเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยางรอไปต่อต่อไปนะครับผมเนาะสวัสดีครับ อ้ายสวัสดีครับผมสวัสดีครับเนี่ยอ้ายได้มาจักตัวครับมื้อนี้
ได้มาสองครับ
สองตัวป้าดแม่นแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูกคนนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าหกสิบห้าหมายถึงว่าหกหมื่นห้า
ครับ
ราคาก็ต่อรองกันได้เนาะราคาต่อรองกันได้ เนี่ยอยู่ทางไหนมาขายงัวถามจะคำนี่
อยู่กสินครับ
กสินเนาะนี่เจ้าเก้าเจ้าเดิมนี่หกสิบห้า
ครับแม่ก็ครับแม่ท้องแล้ว
เอ้าแม่ท้องแล้วติ
ครับท้องสี่เดือน
ท้องจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนกุ
สี่เดือนอ้ายฮู้บ่ว่าท้องตัวใดเนาะ
ท้องวันสติงเล่ครับ
สติงเล่นะครับท้องสี่เดือนสติงเล่แม่ลูกคู่นี้ เพิ่นห้องไว้ราคาหกหมื่นห้าต่อรองกันน้อยเนาะ อ่าพี่น้องสนจิตสนใจหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วพี่น้องโทรมาเลยเด้อครับมื้อนี้เด้อคันโทรสาบ่ทันนี่เนาะ
ครับงัวแสนงัวแสนสมัยตะกี้พุ่นละครับ
อ้าย ตะกี้มันแสนกว่าเนาะ
ครับตะกี้ว่าตามก็แสนสี่แสนห้า
เออตะกี้บ่ต่ำกว่าแสนสี่แสนห้าบัดนี้หก หมื่นห้าเนาะ
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้า
ครับ
ย่ายอนุญาตอนุญาตฝากเบอร์ซ้าย
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามห้าสอง
สี่สามห้าสองบ่
ครับผม
จากห้อยหยังครับผม
ห้อยนี่กาฬสินธุ์
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปพี่น้องสนใจสนใจฝากเด้อโทษนะครับโทษสาบ่ท่านเมนบ่ ครับผม สวัสดีครับอีพอมาซื้อมาขายมื้อนี่
มื้อนี้มาขาย
บ่ได้ตกหลุมล้อเขาตัวมื้อ <laughs> มื้อนั้นตกหลุมล้อเขาแม่นบ่ มื้อนี้เออตัวทางบ้านไอ้อำเภอนั่นก็ นั่นก็จานนั่นก็บ้านนี้พอ
ดอนจัน
ดอนจานมื้อนั้นว่าจะขายสองหมื่นเจ็ด ก็เลยไปตกใจขายสองหมื่นสี่ <laughs> เอา เอากำไรตัวไหมนะพอเนาะ อ่ะพอสวัสดีพอสวัสดีครับครับอีพอบันทางดอนจานกันสิเนาะครับผม มาพี่น้องย่างรอไปสักก่อนครับ นี่ ครับ พี่น้องคนซื้อคนขายหลายครับนี่เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งสักก่อนเลาะตลาด ราคาก็พ่อฟังอยู่ ย่าอ้ายอีพอ พอสวัสดีพอ อีพอได้มาจากตัวมานี่
นี่แหละมาสองตัวนี่แหละแม่ลูก
สองตัว อีพอเปิดไปเท่าไหร่ราคา
เจ็ด
ห้องสามสิบเจ็ดเนาะ ครับห้องสามสิบเจ็ด
ต่อรองได้ต่อรอง
ลูกแม่หรือลูกผู้พอ
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกลูกกับแม่แม่กับแม่
แม่กับแม่น่ะ
บ่แม่ตาพ่อจูงเนาะ
เออแม่ตะพูจุง
บ่แม่ตาพ่อจูงโอ้งามนี่สามสิบเจ็ดวันดีพอ
ครับห้อง
ต่อรองกันได้
ต่อรองอะไร
อีพออยู่ทางไหนมาขายงัว
นี่แหละครับป้าปีเนี่ย
อ๋อว่าปีบ้านใกล้กันก็บ้านสุริยะเสียโกกว่าดี เมื่อนี้ขายสามสิบเจ็ดต่อรองกันได้ถืออกถือใจไปส่งฟรีหมดแล้วเนาะอีพอฝากเบอร์ซะพอ
นั่งคนนั้นนั่งคนนั้น
คนคนพอกำนันถามเบอร์จะเข้าเนี่ย เบอร์ ศูนย์แปดหก ศูนย์หกเก้าเก้า สามเก้าหกอีพอสวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ส่งฮอดบ้านพุ่นแล้ว
ครับผม ว่าจะโทรมาส่งหอดบ้านเนาะครับผมครับพี่น้องเพิ่นเขามาซื้อมาขายหลายครับมื้อนี้ ต่อรองกัน สวัสดีอ้าย อ๋อคุยกัน
โอ้ย
ไปคนซื้อคนขายหลาย เดี๋ยวยางเลาะเบิ่งซะก่อน นี่ครับบ่าวสุริยาพามาเบิ่งงัวตัวนี้นะครับผม แม่ลูก งัวงาม ถามจะค่ำนะครับเปิดไปเท่าไหร่ถามคำเดียวเรื่องอนุญาตนะครับเด้อ
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับผม
สามหมื่นเจ็ดพัน
แม่ลูกลูกเนี่ยครับ
ลูกกับแม่แม่กับแม่
ครับ
ว่าแม่ถ้าผู้ขายอย่างเนาะ
ครับผม
นี่ ทักหมื่นก็
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
ครับผม
อืมราคากับต่อรองก็ได้สิได้ขายอยู่หรอนะครับเด้อสิได้ขายอยู่เนี่ยอายุทางไหนไอ้
ครับครับครับ คุณลั่งครับผม
กดล่างเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ
ครับ
ขันบ่เจ้าบ่ท่านตัวนี้ตัวไม่ก็มีเห็นบ่
ครับผม
จะสั่งกับฝากเบอร์จะเข้าเนี่ย
อ่าเบอร์โทรนะครับ
ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งสามห้าครับผม
หนึ่งหนึ่งสามห้าจากจากห้อยหมอ
อ่าอบตชุมพรครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโทษมาครับพี่น้องทดจิตทนใจฝ่าโทษนะครับด้วยหลังจากเบื้องบ้าวสุริยะแล้วนะครับบ่ได้ตัวนี้ตัวไม่ก็มีเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่ครับหลังจากเพิ่นได้ขายแล้วเพิ่นก็สิเอ่อมาเอาบินขาวมาถารับเงินอยู่นี่นะครับนี่ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพายางรอไปหาเบิ่งงัวตัวงาม ไปถามเบิ่งราคา งัวใหญ่งัวงามมันอยู่ทางไหนล่ะมัน บ่เอิดครับมันว่าถ้าผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงเข้ามาแล้วครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ ป่ะพี่น้องยางเลาะเข้าไป คนซื้อคนขายก็หลายอยู่ครับผมมื้อนี้ นี่ครับเบิ่งงัวใหญ่ตัวนี้เนาะครับผม ทรงตัวใหญ่ ยางเลาะมานี่ ป่ะพี่น้องเฮายางเลาะไปเบิ่งครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับเดี๋ยวสิยังไปหาถามเพิ่นเนาะครับราคางัวช่วงระยะนี้ก็พอฟังครับบ่แพงเกินไป ขึ้นอยู่ครับขึ้นจักน้อยครับแต่ว่าบ่ขึ้นหลายนะครับผมไปครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปนี่ครับงัวผู้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมนี่ทายไม่เบิ่งนะครับเด้อ ทายงัวใหญ่ไม่เบิ่ง <coughs> โอ้ครับ โบดดีโบดงาม ราคาเท่าใดน้อ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งอยู่ครับผม ว่าราคาเท่าใดเนาะครับ นี่ครับบ่าวสุริยะถามเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่ฮู้บ่ว่าบ่แม่นงัวเพิ่นเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นงัวเจ้าแม่นบ่
จ้ะ
เจ้าอยู่ทางไหนมาขายงัว
อยู่กันทราจ้ะ
กันทละจังหวัดมหาสารคามแม่นบ่
จ้ะ
เจ้าได้มาบ่งัวมื้อนี่
บ่จ้ามาซื้อ
โอ้มาซื้อท่านได้พ่อไป
พ่อละจ้า
ใส่ละงัวเจ้าซื้อ
ตัวแดงๆใหญ่ๆ
โอ้นั่นติ
จ้า
เจ้าซื้อเท่าใดก่อนนั่น
ซื้อสองหมื่นจ้ะ
สองหมื่นเจ้าซื้อนั่นบ่
จ้ะ
สองหมื่น พ่ออกพ่อใจบ่นอละค่ะ
พอใจอยู่จ้ะ
พ่อใจอยู่เนาะมันก็บ่แพงปานนี้เนาะ
มันตัวใหญ่อยู่
มันโตใหญ่อยู่อ่ะเจ้าสั่นขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเบิ่งเจ้าของโยบ่าวสุริยะ channel เด้อ
จ้าจ้า
ครับผมครับ นี่ครับคนเขามาซื้อมาขายหลายครับมื้อนี้ครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ นี่มีหอดร้านขายลาบ พี่น้องเพิ่นก็มานั่งเฝ้า ยายสวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมอนุญาตนะครับเด้อ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับร้านขายลาบ พี่น้องมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันบ่ต้องห่อเขามาเด้อมากินอยู่นี่ล่ะลาบขมต้มแซ่บ เจ้าเก่าเจ้าเดิมอันนี้บ้านสุริยะเคยมานั่งกินแล้วดิแซ่บอีหลีเด้อครับร้านนี้ เพิ่นกับปรุงแซ่บ นี่ครับเบิ่งงัวครับ งัวตัวใหญ่ เพิ่นกำลังซื้อเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับอีแม่มาซื้อมาขายแม่
ไปย่างเล่นซะไป
ย่างเล่น
หมื่น มาเบิ่งงัว
ใส่ละแม่งัวอีแม่มักตัวใด
บ่มี
ติ
บ่ทันได้มีแม่
โอ้นี่เพิ่นกำลังต่อรองกันแม่นบ่
ทำทาอยู่นี่
เท่าใดเพิ่นเปิดเท่าใดถามได้ครับแม่ครับ
ตัวนี้
เพิ่นเปิด
มันตกอยู่บ่หลายครับตกอยู่สามหมื่นเจ็ดแล้ว
สามหมื่นเจ็ดแม่ลูกถึงตัวเดียว
เออสามหมื่นกว่านี้นี่นะสามหมื่นกว่านี้
แม่ลูกถึงตัวเดียว
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกสามหมื่นกว่าครับเอาขอบคุณหลายเด้อเด้อสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองซื้อกันอยู่เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างรอไปอีกนะครับผม ไปครับพี่น้อง ออกมาทางนี้ครับพี่น้อง ก็เจ้าเปิดเท่าไหร่นี่เปิดเท่าไหร่ขั้วตัวนี้
ตัวนี้สามห้า
สามห้างัวเจ้าถึงงัวผู้ใด
ครับผมผมซื้อมาครับ
โอ้เจ้าซื้อติเจ้าซื้อสามห้าเนาะ
ซื้อบ่พอสามห้าดอก
งัวเมีย เออ
สามหมื่นกว่าเนี่ย
สามหมื่นกว่าแน่น้อยเนาะซื้อไปเลี้ยงใส่ต่อเฟี้ยงหวานเพื่อซื้อไปว่า
คือไปเลี้ยงมีผู้มักกะขายครับไปไว้บ้านเนี่ยนะครับ
เออเอา อีพอจะทางไหนมาซื้อมามาซื้อมาซื้องัว
ผมอยู่ หนองแวงนางครับ
หนองแวงนางเอาสารคามหม้อนี่ใบไอ้ใบพาดอ้อมเนี่ย โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะขอบขอบคุณนะพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับป้าพี่น้องอีพอแล้วมาหาซื้องัวนี่เพิ่นซื้อสามหมื่นกว่านี่หน่อยเนาะ
พ่อฟังก็เลยสิไปไปบ้าน
อ่ะซื้อไปไว้เนาะผู้ใดมักก็เอาต่อได้เนาะขายต่อขอบคุณเด้อพ่อเด้อป้าครับพี่น้องยังเลาะไป เลาะไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังซะก่อน นี่ครับงัวตัวหนึ่ง ไอ้ ถามแน่งัว พ่อใด ถามในราคา
ราคาห้องสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามงัวเจ้าติ
แมน
นี่ครับสี่หมื่นสามเขาท่านได้ให้ไปราคา
เขาให้สามเจ็ด
เขาให้สามเจ็ดอันนี้ย่าไอ้ย่าไส้เพิ่นห้องสี่หมื่นสามเขาเลยให้สามสิบเจ็ดเป็นบ่
เออ แมน
งัวแม่แยกลูกไปแล้วมั้นี่
แมน
แม่แยกลูกย่าว่าหลาดใครมันรถกับมันรถไฟเนาะ
เออ
ใครมันเรียกก็เรียกดำน้ำ
เออ
นี่ห้องสี่หมื่นสามเขาไม่แล้วสามหมื่นเจ็ดบ่ท่านได้ขาย ถือใจก็จะขายเนาะ
แมน
ถือใจก็จะขายอยู่ในงัวตัวนี้ สูงเท่าไหร่ก่อนดิ
สูงร้อยหกสิบ
โอ้ยหกสิบอาถามอีพออยู่ทางไหนมาขายงัว
อยู่บ้านเนี่ยเราอยู่บ้านหนองเสียงนี่เรา
น้องแสงเจ้าเก้าเจ้าเดิมน้องแสงเนาะเอาสั้นอีพอฝากเบอร์พี่น้องแนว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมเจ้าเนาะ
แม่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะ
ท่านมีเลยตนบอก
<laughs>